สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง JohnVlog นะครับกับรายการสั่งอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราได้สั่งตัวกระเป๋าแบบนี้นะฮะ แบบนี้นะครับ เป็นกระเป๋าเอาไว้ใส่บัตรเครดิตนะครับ ใบเดิมที่ผมใช้อยู่เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ใช้ประจำก็จะคือแบบนี้นะครับ มันจะมีตัวกระดุม ล็อกนี่นะแป๊กเข้าไป แล้วตรงนี้ก็ใส่การ์ดบัตรเครดิตนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะสามารถป้องกัน การโจรกรรมข้อมูลได้ ก็คือใครเอาเครื่องอะไรเงี้ย มาแตะเราเนี่ยแล้วก็ เหมือนกับเราสแกนจ่ายไปเงี้ยก็ไม่สามารถทำได้นะครับ มันจะเป็นตัวป้องกันอยู่นะครับ เรียกว่า RFID นะครับ ผมมีอยู่2ใบ ไม่ใช่ผมมีอยู่2ใบ ผมมีทั้งหมด3ใบ4ใบเนี่ยนะฮะประมาณนี้ แต่เท่าที่มีอยู่ตรงเนี้ยก็คืออยู่ประมาณนี้ นะครับ3ใบนี้ คือใช้แล้วชอบมากที่สุดก็คือใบนี้นะครับ ชอบเพราะ1มันมีกระดุม นะครับ มันสามารถ ล็อกให้เหลืออยู่เท่านี้ได้ นี่นะ มันสามารถล็อกให้เหลืออยู่เท่านี้ได้ ซึ่งไอ้ใบนี้ใส่อยู่ มันจะปิดไม่ได้ เนี่ยมันจะป่องออกมา ปิดไม่ได้ ถ้าจะปิดให้มันได้ก็คือต้องเอาบัตรออกมา นี่นะฮะ ไม่มีละ เอาบัตรออกมา มันถึงจะได้แค่นี้ ซึ่งมันจุได้น้อยมากนะครับ มันจุได้น้อยมากจากที่เราใช้อยู่เนี่ย นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เห็นไหม เต็ม มันสามารถเก็บให้มันเป็นทรงอยู่แค่นี้ได้ ไม่เปิดอ้าเปิดอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่ง <coughs> ใบใหม่ที่ผมสั่งมา ไม่เหมือน3ใบนี้เลย นะครับ ใบนี้ใส่ได้นะฮะใบนี้ก็ใส่ได้แค่นี้นิดหน่อยนะฮะ ซึ่งใบนี้มันล็อกได้ แต่ผมอยาก บางทีผมเวลาผมลงไปไหนจากรถเนี้ยลงออกจากรถเนี้ยลงเดินไปเที่ยวห้าง สมมุติบัตรหลักๆส่วนใหญ่จะอยู่อย่างนี้ บางทีไอ้บัตรใบที่อยู่ตรงนู้น มันมีส่วนลด หรือว่ามีโปรโมชั่นที่เชิญชวนให้เราใช้บัตรใบนั้นมากกว่า ซึ่งเราก็ไม่ได้เอาบัตรใบนั้นลงไปอย่างเงี้ยฮะ เราก็ต้องวิ่งกลับมาเอาที่รถ นะครับ ซึ่ง ทางแก้ปัญหาของเราก็คือ ซื้อใบใหม่ นะครับ แต่จริงๆใบเนี้ยชอบมาก วัสดุผมว่ามันดีนะ ใบนี้น่าใช้มาตั้งแต่ปี 2019 อ่ะ จนตอนนี้สภาพ ดู มันก็ยังใช้ได้อยู่ เพียงแต่ว่ามันก็นะ มันก็ดูเก่าอ่ะนะโอเค แต่เดี๋ยวถ้ามันมีแบบนี้ แล้วมีตรงนี้เป็นเหมือนใบนี้ นะฮะเดี๋ยวผมจะซื้ออีกใบหนึ่ง แต่ขอเป็นหนังแบบนี้สีอย่างนี้นะเพราะอันนี้มันจับแล้วรู้สึกมันนุ่มนะฮะ เดี๋ยวมาดูใบนี้กันนะครับ ใบนี้ใบที่เราสั่งมาใหม่นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับลายเคฟล่าอย่างเงี้ยฮะ ที่ พิเศษก็คือ มันมี2ช่อง มันมี2ช่องเลย อันนี้มันจะมีแค่ช่องเดียวแต่ผมอะรู้สึกว่าผมชอบสีเงินมากกว่าสีดำนะแต่หาสีเงินอะไม่มี นะฮะแล้วก็ตัว ตรงเนี้ย ตัวไอ้ cover มันเนี่ย มันไม่นุ่มเท่าเนี้ยอันนี้มันดู หนากว่านุ่มกว่า มันหนากว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราใส่บัตรอยู่ ก็ส่วนหนึ่งแต่เวลาจับเนี่ยสัมผัสเนี่ย คือรู้เลยว่าใบเนี้ย มันสะดวกมือมันสบายมือกว่าใบนี้นะฮะแต่เดี๋ยวต้องลองใช้ดูก่อนแต่ คีย์หลักก็คือ การใส่จำนวนการ์ดนะครับใบนี้ ใส่ได้เยอะกว่าแน่นอนเพราะว่ามันมีทั้งหมด2ช่องนะครับเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยน ดูเลยนะฮะนี่นะฮะบัตรเครดิตตรงนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 บัตรเครดิตตรงนี้มีทั้งหมด7ใบนะครับ ใส่ไว้เลยช่องแรก นี่นะ เวลาจะใช้ก็สไลด์ออกมาอย่างนี้ แล้วก็ ส่วนอีกช่องหนึ่งนะครับตรงนี้ก็คือ อันนี้ก็เป็นบัตรส่วนใหญ่เวลาไปต่างประเทศจะใช้บัตรพวกนี้นะฮะเป็นบัตร prepaid นะครับต้องเติมเงินเข้าไปก่อน นะฮะ เห็นชัดไหม เนี่ยฮะ เป็นบัตร prepaid ที่เวลาไปต่างประเทศก่อนที่จะใช้ต้องเติมเงินเข้าไปก่อน ใส่เข้าไป กระเป๋าไม่ตุงแล้ว ไม่ตุงเหมือนอันเก่าแล้ว อันเก่า ต่อให้อันเก่าเนี่ย มันเล็กกว่า แต่มันก็ ไม่ต้องมา แบบถือแบบป่องๆเข้าใจไหมฮะอันนี้ใหญ่กว่าจริงอันนี้ใหญ่กว่าจริง แต่เรา หยิบอะไรเงี้ยมันสะดวกกว่าซึ่งมันใหญ่กว่าไม่เยอะฮะใหญ่กว่าไม่เยอะเนี่ยฮะผมลองเทียบให้ดู เนี่ยมันใหญ่กว่ากันไม่เยอะเนี่ย แล้วมันก็ป้องกันการโจรกรรมได้2ช่องเลยซึ่ง ฝั่งเนี้ย ถ้าเรามีเงินอยู่ในบัตรตรงเนี้ยที่ใส่เข้าไปเนี่ย มันก็จะป้องกันการโจรกรรมไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในกรอบ โลหะนี้นะครับ อันนี้จะเป็น บัตร ประกัน กับบัตรชาร์จรถ นะเป็นบัตรประชาชนบัตรใบขับขี่นะครับแล้วก็บัตรเอาไว้สำหรับการ ชาร์จรถ นะครับ นี่นะฮะ นี่ฮะ พอดีพอดีเราสามารถแบ่งได้เลยมันจะได้ไม่ตุงเหมือนใบเก่า นะครับ นี่ครับ เนี่ย บาง ไม่เหมือนอันเก่านะอันเก่าเนี่ย ตรงเลย ดูสภาพ เนี่ยผมใส่ แบบพองๆเลยอัดแน่นๆอยู่ในนี้เลย อันนี้พอเรา เอาการ์ดออกมามันก็ดูแฟบๆลง เพราะว่าตรงนี้มันไม่มี ที่มันขาดเนี่ยเป็นเพราะว่าฝั่งเนี้ยมันใส่บัตรเยอะด้วยนะฮะ เพราะจริงๆมันมีอีกนะฮะมันมีบัตรอีกที่จะต้องใส่นะฮะ เนี่ยมันจะมีบัตรอีกที่จะต้องใส่แต่เราก็ ยังไม่ใส่ นะครับเราใส่แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราลอง มาดูว่า อ๋อไม่ใช่สิไอ้บัตรพวกนี้ คือใช้ไม่ได้แล้ว ไอ้พวกนี้คือใช้ไม่ได้แล้ว นะฮะ หมด ถูก cancel ไปแล้ว ใช้ไม่ได้แล้วก็ยังเหลือตรงนี้อีก นะครับ ที่ต้องใช้ นะฮะ นี่เป็นบัตร เนี่ยพวกนี้เป็นบัตรเหมือนบัตร เหมือนเป็นบัตรที่เขาแถมมากับบัตรเครดิตนะ บัตรสินเชื่อบัตรสตาร์บัค บัตรเติมน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวจะลองยัดใส่เข้าไปดูว่า มันตรงไหมแต่ผมคิดว่ามันตรงแหละแต่ผมว่าอันเนี้ยดี มันตรงโดยที่มัน ไม่ลังเวลาปิดก็ปิดง่ายๆ นี่ฮะปิดง่ายๆ ถ้าอันเนี้ย สมัยก่อนถ้าอันเนี้ยก่อนหน้าเนี้ยเวลาจะปิดก็คือต้องแบบ ดึงมันหน่อย ดึงมัน เนี่ยดึงมันหน่อยมันก็เลยเป็น แบบเนี้ยฮะ ดึงมันเพื่อให้การ์ดที่มันอยู่ตรงเนี้ย มันมาเข้าล็อก ตรงนี้พอดีไม่ติดล็อกอยู่ตรงช่วงนี้ให้มันมาเข้าล็อกตรงนี้พอดีแล้วก็ปิด นะฮะนี่ก็ เท่านี้ก็เหลือเท่านี้แล้วฮะ ถ้าใช้ตรงไหน บัตรเครดิตก็สไลด์ใช้บัตรเครดิต นะ ถ้าใช้บัตร prepaid เวลาไปต่างประเทศ ก็ฝั่งนี้อย่างนี้นะฮะ สไลด์2อันพร้อมกันได้ นี่ครับ นี่ฮะแล้วก็บัตรประชาชนใบขับขี่อะไรทุกอย่างอยู่ในนี้หมดบัตรประกันอยู่ในนี้ทุกอย่างดูไม่ตุงไม่ อึดอัด เหมือนใบนี้แต่ผมชอบใบนี้นะครับใบนี้ผมชอบมาก มันนุ่มมือนะครับมันนุ่มมือเนี่ยไอ้พวกเนี้ยคือนุ่มมือหมดเลย ถ้าเปลี่ยนได้ก็อยากจะเปลี่ยนนะแต่ ถ้าทางจะ อย่าเลย อย่าไปเปลี่ยนมาเลยนะฮะเพราะว่า 1 อันนี้มีกระดุม อันนี้ไม่มีกระดุมนะฮะ มีกระดุมแค่ใบเดียว ใบเก่าใบนี้ นะฮะใบเก่าใบนี้ที่มีกระดุมนะนอกนั้นไม่มีกระดุมหมดเลยนะครับซื้อมาลองซื้อแบบไม่มีกระดุมมาเพราะว่าอยากได้สีน้ำตาลสรุปมันไม่ work จริงๆมันน่าจะมีแม่เหล็กนะติด ปิดแล้วติดอย่างเงี้ยก็ยังดีนะแม่เหล็ก magnet เนี่ย แบบ อย่างน้อยให้มันมีอะไรได้ดูดอะไรเงี้ยแต่ใส่บัตรระดับ ปริมาณขนาดผมเนี่ยจริงๆมันคงไม่พอต้องใช้แบบกระดุมมันดีที่สุดนะครับก็ อย่างเงี้ยฮะทุกวันนี้ใช้แค่นี้ครับ เงินสดไม่พกใช้แค่เงินโอนก็คือสแกนจ่ายกับ บัตรเครดิตนะครับเป็น cashless จริงๆเลยนะครับสำหรับผม cashless จริงๆขนาด ขึ้นทางด่วน ถ้าไม่เติม Easy Pass ถ้าแบบด่วนๆบางทีลืมอย่างเงี้ย ถ้าเราไปดูอีกทีใกล้ถึงการขึ้นแล้วจะเติม Easy Pass ไม่ทันแล้วผมก็จะมีบัตรแบบ cashless อย่างเงี้ยฮะ เป็นอย่างเงี้ย รู้สึกว่าใบเนี้ยมันจะ แตะไม่ได้อ๋อแตะได้ใบนี้แตะได้ นี่ฮะ มีเวฟ ใบนี้แตะได้นะครับก็ผมก็จะใช้บัตรใบนี้นะครับหรือว่าเป็นบัตรอันอื่นที่ มีตัว เวฟ นะฮะมีสัญลักษณ์เวฟเนี่ย เวลาขึ้นทางด่วนก็เติมเงินเข้าไปมันมีเงินส่วนใหญ่จะมีเงินทิ้งๆไว้อยู่ในนี้อยู่แหละแต่ไม่ใช่ใบนี้นะเป็นบัตรใบอื่นเป็นแบบพวก Planet พวก YouTrip แต่ส่วนใหญ่จะใช้ Planet นะครับ ก็ จะเติมเงินเข้าไปในนี้ทิ้งเอาไว้เหมือน ใบนี้ก็เหมือนกันนะฮะก็จะเติมเงินทิ้งไว้พอถึงเวลาขึ้นทางด่วนถ้าเราลืมเติม Easy Pass อะไรเงี้ยมันมีเงินอยู่ก็ แตะ ที่ตู้ทางด่วนแล้วก็ไปได้เลยนะฮะเนี่ย กรุงศรี Boarding Pass เนี่ยก็จะมี เวฟเหมือนกันนะฮะ มันก็จะ มีสัญลักษณ์เวฟอ่ะคือแตะได้หมดเลยนะฮะ แล้วก็อีกใบหนึ่ง ใบนี้ไม่แน่ใจ ใบนี้มี YouTrip มีเวฟนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับกระเป๋าที่ผมสั่งซื้อมาใหม่ถ้าใครชอบนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง Link สั่งซื้อข้างล่างไว้ให้นะครับก็สามารถไปซื้อตามกันได้นะครับ ก็ราคาลืมบอกราคาใบนี้ราคาใบนี้ผมจำไม่ได้ว่ามันเท่าไหร่นะครับแต่ซื้อมาพร้อมกับ2อันนี้ฮะ เมื่อกี้สั่งมาพร้อมกันมันมาจากร้านเดียวกันเลยนะครับเนี่ย ซื้อมาพร้อมกับตัวสาย Micro USB 10 เมตร เนี่ย สาย Micro USB 10 เมตรนะครับจะเอามาใช้กับกล้องวงจรปิด ซื้อมา2ชุด นะครับแล้วก็ สาย ไมโครไม่ใช่ไมโครสาย Type C นะครับ เนี่ยสาย USB Type C นะครับ อีก10 เมตร2เส้นเหมือนกันนะฮะแต่รอบเนี้ยคือ มันมาส่งพร้อมกันเนี่ยก็คือมาชุดนี้ นะครับมาชุดเนี้ย ราคาทั้งหมดเนี่ย157 บาท นะครับ ผมไม่รู้ว่าไอ้ใบเนี้ยลดเหลือเท่าไหร่เพราะว่ามันใช้เหรียญใช้โค้ดบาบานะครับ ใช้เหรียญใช้โค้ดซื้อมา3อย่างนี้3ชิ้นนี้ก็คือ157 บาทนะครับถ้าใครชอบนะครับชิ้นไหน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้าให้ดูทั้งหมดเลยนะฮะว่าสั่งซื้ออะไรยังไงราคาเท่าไหร่มาบ้างนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้ JohnVlog รายการสั่งอีกแล้วก็ขอลาไปก่อนเจอกันครับบ๊ายบาย